สวัสดีครับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับมาตรการการนำยางพาราผ่านแดนและเขตควบคุมการขนย้ายยางโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการบริหารจัดการยางพาราอย่างเป็นระบบนะครับ สำหรับการนำยางพาราผ่านแดนพื้นที่นำร่อง2จังหวัดคือระนองและตากกำหนดให้มีการตรวจสอบใบขนส่งสินค้าอย่างละเอียดสินค้าจะต้องบรรจุอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์และติดตามด้วยระบบ GPS ตลอดทั้งเส้นทางนะครับ อีกทั้งยังมีการตรวจสอบคุณภาพและเอ็กซเรย์โดยเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องณจุดต้นทางและปลายทางซึ่งต้องดำเนินการตามขั้นตอนทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายใน 72 ชั่วโมงสำหรับการขนย้ายยางพาราภายในประเทศผ่านเขตควบคุมการขนย้ายทั้ง 5 จังหวัดครับตามประกาศของกรมวิชาการเกษตรผู้ประกอบการจะต้องมีใบอนุญาตและขออนุญาตก่อนขนย้ายนะครับมาตรการนี้จะเป็นการยกระดับความเข้มข้นนโยบายทำสงครามกับสินค้าเกษตรที่ผิดกฎหมายควบคุมโดยใช้กลไกทางกฎหมายอย่างรัดกุมครับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวสวนยางนอกจากนี้ครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังได้มีการลงนาม MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่ายครับในการใช้ประโยชน์จากยางพาราในประเทศซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับในการรักษาเสถียรภาพราคายางให้สูงขึ้นอย่างมั่นคงครับและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ